ก่อนหน้านี้ที่ร้านสวนกูเดอะคาเฟ่เราเนี่ยนะครับเราก็ได้ทำตัวเมนูกัญชามาตั้งแต่ช่วงปลดล็อกแรกๆปี 63นะจนมาถึงปัจจุบันผลตอบรับเป็นไปได้ด้วยดีก็สปาเกตตี้ขี้เมากัญชาสปาเกตตี้ซอสกัญชาหอยเชลล์นะครับใน2ส่วนนี้ก็จะมีส่วนของใบแห้งนะครับแล้วก็ใบสดเป็นเมนูใหม่ก็คือบิงซูเยลลี่กัญชานี้ก็ใช้ใบกับรากแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะ develop เยลลี่กัญชาที่เป็นตัวช่อดอกด้วย ครับจริงๆเรามีความรู้สึกยินดีมากนะครับเพราะว่าโดยก่อนหน้านี้ที่ร้านสวนกูเดอะคาเฟ่เราเนี่ยก็ได้ทำตัวเมนูกัญชามาตั้งแต่ปี 63 นะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยก็ผลตอบรับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับแต่การปลดล็อกครั้งนี้เนี่ยมันมีความเสรีมากขึ้นก็เราสามารถหยิบจับในส่วนประกอบต่างๆอื่นๆโดยเฉพาะตัวช่อดอกแล้วก็เมล็ดเนี่ยมาทำรังสรรค์เป็นเมนูต่างๆเพิ่มได้มากขึ้นครับ ครับเพราะว่าอย่างแรกนะครับเรามองว่าเขาเป็นตัววัตถุดิบที่มีมูลค่าครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือมันตรงกับคอนเซปต์ร้านนะครับร้านเราเป็นอยู่ในสวนนะครับก็มีความ green อยู่นะครับก็เข้ากันได้กับคอนเซปต์ตัวกัญชาได้เป็นอย่างดี ครับโดยก่อนหน้านี้เราจะใช้กิ่งก้านรากใบนะครับที่เขาปลดล็อกมาตั้งแต่ช่วงปี 63 นะครับเราจะใช้กิ่งก้านรากใบแล้วก็เราจะใช้ตัว วัตถุดิบต่างๆเนี่ยมาใช้ในการประกอบอาหารให้ตรงตามข้อห้ามของทางภาครัฐด้วยนะครับ ครับ จริงๆหน่วยงานภาครัฐก็ได้มีการ educate ทางเรานะครับว่าการนำมาซึ่งตัววัตถุดิบต่างที่จะนำมาใช้ในการประกอบอาหารเนี่ยจะต้องมาจากแหล่งที่ถูกต้องตามกฎหมายเพราะฉะนั้นเราก็เลือก วิสาหกิจชุมชนที่เป็นคนรู้จักกันนะครับที่สระบุรีนะครับซึ่งปลูกถูกต้องตามกฎหมาย 100% นะครับแล้วก็ที่โคราชด้วย ครับจริงๆกิ่งก้านรากใบทั้งหมดเนี่ยนะครับสารเมาค่อนข้างจะต่ำมากนะครับแล้วก็ต้องกินปริมาณมากจริงๆแต่ภาครัฐก็ได้มีกำหนดไม่ให้รับประทานเกินวันละ6ใบซึ่งในแต่ละเมนูเราก็จะใช้ส่วนประกอบที่เหมาะสมนะครับไม่ให้มากเกินไปครับ ครับจริงๆผมก็อยากให้ภาครัฐเนี่ยส่งเสริมในส่วนของการให้ความรู้นะครับในเชิงของกฎหมายแล้วก็ในส่วนของแนวทางในการผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆที่นำมาใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ได้ผลสูงสุดตรงนี้ผมคิดว่ายังอาจจะมีมากไม่เพียงพอแต่ว่าผู้ประกอบการหลายรายที่นำมาใช้เนี่ยก็มีการรังสรรค์เมนูกันแบบสร้างสรรค์กันโดยส่วนใหญ่นะครับมันเป็นยุคของข้อมูลข่าวสารบางครั้งผู้ประกอบการเองที่มีความตั้งใจจริงก็จะพยายามที่จะไปค้นหาข้อมูลนะครับนำมาใช้ให้ได้อย่างถูกต้องโดยส่วนใหญ่ที่เราเห็นก็จะเป็นเช่นนั้นครับณปัจจุบันนะครับตัวช่อดอกเนี่ยถูกปลดล็อกในวันที่9นะครับแล้วก็เรากำลังมาดูเรื่องของตัวบทกฎหมายทั้งหมด ครับอยากจะเล่าเริ่มต้นตั้งแต่ปี 63 ครับช่วงปี 63 ที่ปลดล็อกตัวกิ่งก้านรากใบแล้วก็วิสาหกิจชุมชนที่มีจำนวนขออนุญาตปลูกในช่วงนั้นเนี่ยมีจำนวนน้อยมากช่วงนั้นเนี่ยราคาเฉพาะกิ่งก้านรากใบเนี่ยดีดขึ้นไปสูงค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โดยตอนนี้ก็ปรับกลับมาเป็นในส่วนของออร์แกนิกแล้วจาก 50,000 บาทในช่วงนั้นเนี่ยต่อ 1 กิโลกรัมเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณ 2,000 ถึง 5,000 บาทและผมคิดว่าตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีการปรับราคาในส่วนนี้มากนักแต่น่าจะเป็นการ กระทบกับส่วนของตัวช่อดอกที่ปลดล็อกใหม่นี้มากกว่า ตัวชูโรงที่ขายดีมาต่อเนื่องก็จะเป็นตัวยำกัญชาชูรสซึ่งเราจะมีส่วนประกอบของตัวใบเป็นหลักนะครับแล้วก็มีรากบางส่วนอันนี้ก็ไม่เกิน3ใบต่อ1เสิร์ฟอันนี้จะเป็นส่วนของตัวยำกัญชาชูรสแล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมากัญชาสปาเกตตี้ซอสกัญชาหอยเชลล์นะครับใน2ส่วนนี้ก็จะมีส่วนของใบแห้งนะครับแล้วก็ใบสดรวมๆแล้วไม่เกิน2ใบต่อ1เสิร์ฟเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นเมนูใหม่ก็คือบิงซูเยลลี่กัญชาอันนี้ก็ใช้ใบกับรากแล้วก็ในอนาคตเนี่ยคิดว่าจะ develop เยลลี่กัญชาที่เป็นตัวช่อดอกด้วยแต่ว่าก็ยังไม่ได้นำออกมานะครับก็ตรงนี้ก็ใช้ปริมาณไม่เกิน3ใบตัวเครื่องดื่มจะเป็นชามะนาวกัญชานะครับอันนี้เราจะเอาใบกัญชาที่เป็นสดนะครับไปตากแห้งก่อนนะครับแล้วก็มาต้มน้ำแบบเข้มข้นนะครับให้เป็นตัวเบสของตัวชากัญชาก่อนนะครับแล้วก็มาผสมกับน้ำผึ้งมะนาวก็อันนี้ก็ส่วนประกอบไม่น่าจะเกิน1ใบต่อ1เสิร์ฟ ตรงนี้ก็อยากให้ผู้บริโภคเปิดใจก่อนนะครับว่าไอ้ตัวของกัญชาเนี่ยถ้าเราใช้ได้อย่างถูกประเภทนะครับมันจะไม่มีผลต่อร่างกายในทางไม่ดีโดยเฉพาะกิ่งก้านรากใบเนี่ยนะครับสารเมากับสารเสพติดเนี่ยเรียกว่าแทบจะไม่มีเลยนะครับมันก็จะเป็นประโยชน์ต่อร่างกายในส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะช่วยให้นอนหลับสบายนะครับแล้วก็ช่วยลดการอักเสบต่างๆนะครับก็แต่ก็อยากวิงวอนภาครัฐให้มีการสนับสนุนในเรื่องของการให้ข้อมูลกับประชาชนแล้วก็ผลักดันกฎหมายลูกต่างๆเพื่อให้ ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดได้นะครับในเมื่อมันเป็นเสรีแล้วก็อยากให้ทุกอย่างมันเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจทั้งหมดแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อร่างกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ